สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันนี้นะครับผม วันนี้ถือว่าอากาศดีมากนะครับ ฝนไม่ตกนะครับผม นี่พลายออสของเรานะครับผม แต่ดูระดับน้ำสิครับผม นี่ก็สูงอยู่นะครับนิดหนึ่งนะครับ วันนี้อาจจะยังไม่อาบน้ำกันนะครับผม เนื่องจากระดับน้ำยังไหลเชี่ยวอยู่นะครับผม แรงอยู่นะครับ แต่วันนี้เราก็จะให้ออสนะครับมาดื่มน้ำตรงบริเวณตรงนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะดื่มหรือเปล่านะ น้ำที่ลำธารของเราที่ใช้กันทุกวันก็ ไม่ไหลแล้วนะครับ เนื่องจากประปาก็ได้ ขาดกันหมดนะครับ ก็ต้องซ่อมแซมกันอีก อีกระยะหนึ่งนะครับผม กว่าจะได้น้ำดีๆดื่มนะครับ น้ำแทงก็ไม่มีแล้วนะครับผม ก็ต้องเหลือแต่น้ำแม่สานะครับ ที่ช้างต้องได้กินแล้วก็ได้อาบน้ำกันนะครับ ก็เหลือแต่น้ำแม่สาอย่างเดียวนะครับ ไปลงไป นี่ก็จะพาออสมาดื่มน้ำกันหน่อยนะครับ ไปลงไปดื่มน้ำหน่อยออสไป ไปลงไป เมื่อวานก็ดื่มแล้วนะครับผมก็ดื่มตรงนี้นะครับผมแต่วันนี้ไม่รู้จะดื่มหรือเปล่านะแต่เช้าเลยนะครับเดินออกกำลังกายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเช้านี้นะครับ แต่วันนี้จะแวะมาดื่มน้ำหน่อยนะครับปกติ ไม่น่าจะดื่มนะครับผมสังเกตดูแล้วนะครับแต่ก็ เราก็ต้องลองกันว่าออสจะดื่มน้ำหรือเปล่านะครับเช้านี้อากาศเย็นนะครับวันนี้ ไปลงข้างล่างลูกไป ไปแล้วเว้ย นั่นหาอะไรกินน่ะฮะ ไม่มีอะไรเลยไปลงไป ไปลงไป <laughs> เอานะครับ พามาดื่มน้ำนะครับแต่ไม่ได้ดื่มเฉยเลยนะครับดูหากินอะไรไม่รู้นะครับก็จะมีเศษ ต้นกล้วยอะไรที่พัด จากข้างบนมานะครับเศษเล็กๆนะครับดูอ่ะอ๋อได้มาเนี่ย ดื่มมาเนี่ย มาก่อนดิ ก๊อกก๊อก อ๋อได้ มาก๊อกดิพี่มาพี่ ก๊อกดิก๊อก โอ้โหนะไม่ดื่มนะครับสงสัยจะไม่ดื่มครับ บางทีน้ำก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะถ้าช้างไม่หิวจริงๆเขาก็จะไม่ดื่มนะครับ ถามว่าน้ำแบบนี้เขาดื่มได้ไหมครับดื่มได้นะครับผม แต่ก็เฉพาะเมื่อเขาหิวมากๆนะครับเขาจะดื่มนะครับผมแต่เป็นน้ำสะอาดเขาจะดื่ม นิดนึงนะครับผมไม่หิวก็จะดื่มอยู่ถ้าเป็นน้ำสะอาดนะครับอันนี้อาจจะเป็นน้ำโคลนมาด้วยนะครับ จะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ นะสงสัยไม่ดื่มนะครับ ก็ถ้าเราพามาดื่มน้ำแบบนี้แล้วก็เขาไม่สนใจในการดื่มน้ำก็แสดงว่าเขาไม่หิวนะครับ นี่ อ่ะหิวอะไรลากไม้ดูครับ เอ้ยออดเอ้ยมา มาลูกมาเร็วขึ้นมา ไปกลับบ้านกัน ไม่หิวก็ไปกินหญ้าข้างบนไป มาแล้วมาน้ำไม่อาบนะครับเรายังไม่อาบเดี๋ยวค่อยอาบตอนบ่ายนะ ออดแม่ขึ้นมานี่พอเรา ดูฮะ กินรากไม้ มาแล้วมาเนี่ยเบนนะ มาขึ้นมา ขึ้นมา มาขึ้นมาเร็ว มาแล้วมา ขึ้นมา โอเคนะครับผมวันนี้ก็พามาดื่มน้ำนะครับเก็บบรรยากาศที่ปางนะครับ อากาศดีครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับนี่ออสนะครับผม สุขภาพดีนะครับผมก็เพื่อนไปด้วยโคลนโอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีนะครับ